สวัสดีครับเพื่อนๆ คอฟุตบอลทุกท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์ของเราอยู่ วันนี้ผมมีเรื่องราวเข้มข้นจากสนามหญ้ามาเล่าสู่กันฟังอีกแล้ว รับรองว่าแต่ละข่าวเด็ดๆ ทั้งนั้น โดยเฉพาะเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้เหมือนชีวิตกำลังโลดโผนเป็นกราฟขึ้นลงอย่างกับรถไฟเหาะตีลังกาเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในสนามของทีมชายที่ต้องเจอศึกหนัก ข่าวของทีมหญิงที่กำลังจะลงสนามชี้ชะตา หรือแม้แต่เรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ของตำนานนักเตะที่หลายคนคิดถึง และอดีตกุนซือที่กำลังจะมีบทบาทใหม่ในอาชีพการคุมทีม โอ้โห แค่เกริ่นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดำดิ่งสู่โลกของลูกหนังกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นที่ 1 จิ้งจอกสยาม 10 คน สู้สุดใจ เลสเตอร์ซิตี้บุกเสมอออกซฟอร์ดยูไนเต็ด 2-2 เอาล่ะครับเพื่อนๆ มาเริ่มกันที่ข่าวร้อนๆ จากสนามแชมเปี้ยนชิพกันก่อนเลยดีกว่า เมื่อวันเสาร์ที่ 13 กันยายน ปี 2025 ที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้ทีมขวัญใจของเรา ได้ยกพลบุกไปเยือนสนามคัสซัมสเตเดียมของออกซฟอร์ดยูไนเต็ดในศึก Sky Bet Championship ซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาคือเสมอกันไปแบบดุเดือด 2-2 ครับ ใครที่ได้ดูเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามันหยดติ๋งจริง ๆ ครับ เพราะเลสเตอร์ต้องเล่นด้วยผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนเกือบทั้งเกม สถานการณ์แบบนี้ก็เหมือนกับเรากำลังต่อสู้กับศัตรูที่เหนือกว่าในสังเวียน แต่ดันมีข้อจำกัดที่ทำให้กำลังพลเราน้อยลงไปหนึ่งคน มันท้าทายหัวใจนักสู้สุดๆ เลยล่ะครับ เกมนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยความระทึกใจแบบสุดๆ เจ้าบ้านออกซฟอร์ดยูไนเต็ดที่นำทัพโดยแกรี่โรเวตผู้จัดการทีม ก็จัดการเปิดฉากขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นาทีที่ 9 จากการทำประตูของกองหน้าดาวรุ่งวิลแลงเชียร์ที่ยืมตัวมาจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ จังหวะนั้นต้องย้อนไปดูนิดหนึ่งครับว่า มันเริ่มมาจากที่มัตฟิลิปส์นักเตะของออกซฟอร์ดยิงบอลด้วยความแรง ชนิดที่ว่าผู้รักษาประตูของเรากองหลังยาคุบสโตลาซิก ปัดออกมาได้ไม่ขาด แล้วบอลมันก็ไปเข้าทางมิเกลเฮลิก ที่จัดการตวัดคืนกลับมาให้วิลแลงเชียร์กองหน้าอนาคตไกลคนนี้ จัดการยิงเข้าไปแบบไม่เหลือซากเลยครับ เป็นการขึ้นนำที่เหมือนการชกหมัดฮุกเข้าใส่เลสเตอร์แบบจังๆ ในช่วงต้นเกมเลยทีเดียวครับ แต่เพื่อนๆครับเลสเตอร์ของเราไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้ว เพียงแค่ 4 นาทีถัดมาเท่านั้น เสียงเฮก็กลับมาดังลั่นฝั่งทีมเยือนบ้าง เมื่อกองหน้าจอร์แดนอายู ผู้มีประสบการณ์โชกโชน จัดการตีเสมอให้เลสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จในนาทีที่ 3 จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่า อายุเขาฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของกองหลังแคมรอนแบนนาแกน ที่ส่งบอลคืนหลังพลาดไปหน่อย แล้วกองหน้าจอแดนอายูก็เหมือนเหยี่ยวที่เห็นเหยื่อในพริบตาเดียว เขาจัดการตัดเข้าในจากทางขวา แล้วตะบันด้วยความมั่นใจ บอลพุ่งเสียบใต้แขนของผู้รักษาประตูเจมี่คัมมิงเข้าไปตุงตะข่ายแบบเฉียบขาดเลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้ที่รวดเร็วและเด็ดขาด เหมือนกับการงัดไม้ตายออกมาใช้ในยามคับขันเลยทีเดียวครับ แต่ชีวิตก็เหมือนกับเกมฟุตบอลนั่นแหละครับเพื่อนๆ มีขึ้นก็ต้องมีลง มีสุขก็ต้องมีเศร้า ไม่นานหลังจากที่ตีเสมอได้สำเร็จ สถานการณ์ของเลสเตอร์ก็พลิกผันชนิดที่เรียกว่างานเข้าเลยครับ เมื่อกองหลังดาวรุ่งแอรอนแรมซี่ของเรา โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่ 24 โอ้โห แค่คิดภาพตามก็ใจหายแล้วนะครับ จังหวะนั้นคือกองหลังแอรอนแรมซี่พุ่งเข้าเสียบกองหลังมัตฟิลิปส์ของออกซฟอร์ดอย่างรุนแรงบริเวณใกล้ๆเส้นข้างสนาม ผู้ตัดสินเบนโทเนอร์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชักใบแดงตรง ให้แอรอนแรมซี่เดินคอตกออกจากสนามไปเลยครับ ลองคิดดูสิครับว่าการเสียผู้เล่นไปคนหนึ่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมแบบนี้ มันเป็นเหมือนกับเราต้องเดินหน้าต่อไปในสงคราม โดยที่ทัพของเรามีกำลังพลน้อยกว่าคู่ต่อสู้ไปหนึ่งคนเลยทีเดียวครับ มันกดดันและท้าทายมากครับ หลังจากที่เลสเตอร์เหลือผู้เล่น 10 คน ออกซฟอร์ดก็เริ่มครองเกมได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และพวกเขาก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่ 44 ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเพียงแค่ไม่กี่นาที ซึ่งประตูนี้ต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายของกองหลังบูบาการีซูมาเร่ของเราครับ จังหวะนี้มาจากการที่ออกซฟอร์ดได้ลูกเตะมุมทางด้านขวา กองหลังเบนเดวิสของเจ้าบ้าน ก็จัดการโหม่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วบอลมันดันไปแฉลบหัวของกองหลังบูบาการีซูมาเร่ของเลสเตอร์ เข้าประตูตัวเองไปเสียอย่างนั้น โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสของเลสเตอร์จริง ๆ ครับ การทำเข้าประตูตัวเองก็เหมือนกับการทำแต้มหล่นหายไปเองโดยไม่ตั้งใจ มันเจ็บปวดเสมอครับ เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลัง มาร์ตี้ ซิฟูเอนเตส ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ ก็ทำการปรับหมากทันทีครับ เขาตัดสินใจส่งกองหลังริคาโด เปเรราที่ลงมาเป็นตัวสำรองแทนกองหน้าสเตฟฟี่ มาวิดีดีลงมาพลิกสถานการณ์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการแก้เกมที่ได้ผลอย่างชะงัดเลยทีเดียวครับ เพราะเพียงแค่ 10 นาทีหลังจากเริ่มครึ่งแรก กองหลังริคาโด เปเรราก็โชว์ความสุดยอดด้วยการยิงประตูตีเสมอให้เลสเตอร์เป็น 2-2 ได้ในนาทีที่ 56 จังหวะนี้เริ่มต้นมาจากการประสานงานอันยอดเยี่ยมกับปีกอับดุลฟาตาวู ที่ส่งบอลให้กองหลังริคาโดเปเรราบริเวณกราบขวา แล้วเขาก็จัดการยิงเรียดด้วยความเฉียบคม บอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเจมี่คัมมิงเข้าไปนอนก้นตาข่ายอย่างงดงาม โอ้โห ลูกนี้ต้องปรบมือให้เลยครับ การลงมาเป็นตัวสำรองแล้วสร้างความแตกต่างได้ทันทีแบบนี้ เปรียบได้กับตัวสำรองที่ลงมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่กอบกู้สถานการณ์ไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็เปิดเกมบุกเข้าใส่กันอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังจะคว้าประตูชัย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครทำอะไรกันอีก จบเกมเลสเตอร์ซิตี้จึงบุกมาแบ่งแต้มกับออกซฟอร์ดยูไนเต็ดไปได้แบบสุดมัน 2-2 ซึ่งต้องบอกว่า 1 แต้มนี้มันมีค่าราวกับทองเลยนะครับ เพราะเราต้องสู้ด้วยผู้เล่นที่น้อยกว่าเกือบทั้งเกม ในส่วนของรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้ในนัดนี้ก็ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูยาคูบสโตลาซิก กองหลังโอโคลี่ ปีกอับดุลฟาตาวู กองหน้าจอแดนอายู กองหน้าสเตฟี่มาวิดีดี กองกลางชูรี่ กองกลางสกิป กองหลังเวสเตอร์การ์ด กองกลางบูบาการีซูมาเร่ กองกลางแอรอนแรมซี่ และกองหลังโทมัส ส่วนตัวสำรองที่ลงมาและสร้างความเปลี่ยนแปลงก็คือ กองหลังริคาโดเปเรราที่ลงมาแทนกองหน้าสเตฟี่มาวิดีดีในครึ่งหลัง รวมถึงกองหน้า Patson Daka ที่ลงมาแทนปีกอับดุลฟาตาวู กองกลางเจมส์ที่ลงมาแทนกองกลางชูรี่ และกองกลางแฮร์รี่วิงส์ที่ลงมาแทนกองกลางบูบาการีซูมาเร่ ส่วนตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานในนัดนี้ได้แก่ ผู้รักษาประตูอัสเมียเบโกวิช กองหลังวูดฟาเอส กองกลางเดคคอโดวารีด กองหน้าการันซาและกองหลังมงก้าครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ เกมนี้มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์หัวใจสิงห์ของเลสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ การต้องเล่นด้วยผู้เล่น 10 คนเป็นเวลาถึง 3 ใน 4 ของเกมเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราถูกท้าทายให้เดินผ่านสมรภูมิรบที่มีแต่กับดักและศัตรูอยู่รอบด้าน แต่เราต้องไม่ทิ้งเพื่อนร่วมรบไปแม้แต่คนเดียว มันต้องใช้ทั้งความมุ่งมั่น ความเสียสละ และความฉลาดเฉลียวในการเอาตัวรอดนะครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ตอนที่กองกลางแอรอนแรมซี่โดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ 24 ผมว่าแฟนบอลทุกคนคงจะใจแป้วไปตามๆกัน เหมือนกับว่าเรือกำลังแล่นออกสู่ทะเลกว้าง แต่จู่ๆก็มีพายุโหมกระหน่ำซัดเข้ามาตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียว ยิ่งพอออกซฟอร์ดขึ้นนำ2-1 จากการทำเข้าประตูตัวเองของกองหลังบูบาการีซูมาเร่ก่อนพักครึ่ง ผมนี่ถึงกับกุมขมับเลยนะครับ คิดในใจว่าวันนี้คงไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย แต่สิ่งที่มาร์ตี้ซิฟูเอนเตสผู้จัดการทีมเลสเตอร์พูดหลังเกมนั้น ผมว่ามันสะท้อนถึงแก่นแท้ของเกมนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ เขายอมรับว่าไม่พอใจกับแค่หนึ่งแต้ม แต่ก็ภูมิใจกับการตอบสนองและบุคลิกของทีมในครึ่งหลังมากๆ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ผมอยากจะขยี้ การที่ทีมสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ หลังจากเจอใบแดงและตามหลังถึง 2 ครั้ง 2 ครา มันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ ที่ซึมซับอยู่ใน DNA ของทีมเลสเตอร์ซิตี้จริง ๆ ครับ การเล่นฟุตบอลในสถานการณ์ 10 คนเนี่ย มันเหมือนกับการเล่นหมากรุกที่ต้องเสียเบี้ยสำคัญไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แต่ใช่ว่าเกมจะจบลงทันที มันกลับกลายเป็นความท้าทายที่ต้องใช้สมองและความสามัคคีมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว การต้องวิ่งให้หนักขึ้นอีกนิด การต้องช่วยกันปิดพื้นที่ให้มากขึ้นอีกหน่อย ทุกคนต้องทำงานหนักขึ้น 100%เพื่อชดเชยกำลังพลที่หายไป และเลสเตอร์ก็ทำได้ การตัดสินใจเปลี่ยนตัวส่งกองหลังริคาโดเปเรราลงมาแทนกองหน้าสเตฟฟี่มาวิดีในช่วงพักครึ่งของมาร์ตี้ซิฟูเอนเตสผู้จัดการทีมเนี่ย ผมให้คะแนนเต็ม 10 เลยครับ มันเหมือนกับเชฟที่กำลังทำอาหารอยู่ แล้วเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เขาต้องปรับสูตร ปรับรสชาติทันที เพื่อให้จานนั้นยังคงอร่อยอยู่ และกองหลังริคาโดเปเรราก็คือเครื่องปรุงลับที่ลงมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขานำทั้งประสบการณ์ ความเยือกเย็น และความโฉมใช้ในการจบสกอร์มาสู่ทีม การที่กองหลังสามารถขึ้นมาทำประตูตีเสมอได้ในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝน ความมั่นใจ และการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมของเขา กองหลังริคาโดเปเรรากลายเป็นตัวสำรองทองคำที่ลงมาเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมได้อย่างแท้จริงครับ ส่วนเรื่องของกองหลังแอรอนแรมซี่ที่โดนใบแดงไป แน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบตัวทีมโดยตรง และตัวนักเตะเองก็คงจะผิดหวังและเสียใจไม่น้อย บางทีในเกมฟุตบอลเนี่ย อารมณ์ในสนามมันก็เหมือนพายุนะครับเพื่อนๆ มันมาเร็วไปเร็ว ควบคุมยาก บางทีความมุ่งมั่น และความกระหายในการเล่นของนักเตะดาวรุ่งอย่างแอรอนแรมซี่ก็อาจจะทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดไปในเสี้ยววินาที แต่สิ่งที่ผู้จัดการทีมมาร์ตี้ซิฟูเอนเตสพูดนั้นน่าสนใจมากครับ เขาเชื่อมั่นว่ากองกลางแอรอนแรมซี่จะยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมต่อไป นี่คือสิ่งที่โค้ชที่ดีต้องมีครับ การให้โอกาส การสนับสนุน และความเชื่อมั่นในตัวนักเตะ แม้ว่าจะเกิดความผิดพลาดขึ้นก็ตาม บทเรียนครั้งนี้จะทำให้แอรอนแรมซี่แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ เหมือนกับที่ต้นไม้โดนลมพายุพัดแรงๆ มันจะยิ่งหยั่งรากลึกขึ้นเพื่อยืนหยัดต่อไปครับ แล้วประตูที่กองหลังบูบาการีซูมาเร่ทำเข้าประตูตัวเองไป อันนั้นผมว่าเป็นเรื่องของโชคร้ายในเกมฟุตบอลจริง ๆ ครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ลูกฟุตบอลกลมๆ มันก็มักจะเล่นตลกกับเราเสมอครับ บางทีเราก็ควบคุมมันไม่ได้จริง ๆ สิ่งสำคัญคือหลังจากนั้นเราจะลุกขึ้นแล้วสู้ต่อได้อย่างไร ซึ่งกองหลังบูบาการีซูมาเร่และเพื่อนร่วมทีมก็แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาไม่ยอมแพ้ครับ มองไปที่ภาพรวมของเลสเตอร์ในแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ การเริ่มต้นฤดูกาลก็ถือว่าท้าทายไม่น้อยนะครับ แต่การได้หนึ่งแต้มจากสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ ผมว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าทีมนี้มีกึ๋นนะครับ มีความยืดหยุ่น มีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และที่สำคัญคือมีใจครับ การเล่นด้วยผู้เล่น 10 คน แล้วยังสามารถยิงประตูตีเสมอได้ถึง 2 ครั้ง มันแสดงให้เห็นว่านักเตะทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อตราสโมสรบนหน้าอกเสื้อ และเพื่อแฟนบอลทุกคนครับ สำหรับแฟนบอลอย่างเรา การได้เห็นทีมรักแสดงสปิริตแบบนี้ ผมว่ามันคุ้มค่ายิ่งกว่าชัยชนะสวยหรูบางเกมเสียอีกนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับทีมมากขึ้นไปอีกขั้น ผมเชื่อว่าถ้าเลสเตอร์ซิตี้ยังคงรักษาจิตวิญญาณนักสู้แบบนี้ไว้ได้ ไม่ว่าเส้นทางในแชมเปี้ยนชิพจะขรุขระแค่ไหน พวกเขาก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ และมีโอกาสที่จะกลับไปสู่จุดสูงสุดใน Premier League อีกครั้งได้อย่างแน่นอนครับ มันเหมือนกับนักวิ่งมาราธอนที่บางช่วงอาจจะวิ่งช้าบ้างเร็วบ้าง แต่หัวใจสำคัญคือการไม่หยุดวิ่งและมุ่งหน้าสู่เส้นชัยครับ การที่ผู้จัดการทีมแกรี่โรเวตของออกซฟอร์ดยูไนเต็ดรู้สึกหงุดหงิดที่ทำแต้มหล่นไป ทั้งๆที่นำถึง 2 ครั้ง และได้เปรียบตัวผู้เล่น ก็แสดงให้เห็นว่าทีมเลสเตอร์ของเรานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนครับ แม้จะเสียเปรียบแต่ก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่ประมาทไม่ได้เลย การที่เขากล่าวว่าเลสเตอร์ยังเป็นอดีตทีม Premier League ที่มีผู้เล่นระดับ Premier League ก็เป็นการยอมรับในคุณภาพของทีมเราโดยอ้อมนะครับ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ อีกอย่างคือคำพูดของมาร์ตี้ซิฟูเอนเตสที่บอกว่าเราไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นเกมอยู่แล้ว เราเสียประตูแรกไป แล้วเราก็มีความสามารถที่จะยิงประตูเพื่อกลับเข้าสู่เกมได้อีกครั้ง แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าเราได้กระแสของเกมเลย ประโยคนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกว่าแม้ในวันที่ทีมไม่ได้เล่นดีที่สุด ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เข้าฝัก แต่พวกเขาก็ยังมีกึ๋นและศักยภาพที่จะกลับมาได้ และนี่คือคุณสมบัติที่ทีมที่ต้องการเลื่อนชั้นควรจะมีครับ เพราะตลอดฤดูกาลที่ยาวนาน คงไม่มีทีมไหนที่จะเล่นดีได้ทุกนัดหรอกครับ แต่ทีมที่ประสบความสำเร็จคือทีมที่สามารถเก็บแต้มได้แม้ในวันที่ฟอร์มไม่เข้าฝักครับ ส่วนเรื่องของแท็กติกที่ผู้จัดการทีมมาร์ตี้ซิฟูเอนเตสพูดถึงการปรับรูปขบวนในครึ่งหลัง เพื่อรับมือกับการเล่น 10 คน ก็แสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการแก้เกมของเขาครับ เขายังกล่าวชมถึงบุคลิก และความกล้าหาญของนักเตะ ไม่ยอมถอยไปตั้งรับลึกๆ แต่ยังขอรับบอลและพยายามสร้างเกมบุก และประตูที่ 2 ของเราก็เป็นผลลัพธ์ของสิ่งนั้น นี่คือปรัชญาฟุตบอลที่น่าชื่นชมครับ คือการกล้าเล่น กล้าบุก แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันคือฟุตบอลที่สนุกและตื่นเต้นครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเกมนี้สำหรับผมมันไม่ใช่ผลเสมอ 2-2 แต่มันคือการประกาศศักดาของเลสเตอร์ซิตี้ว่าถึงแม้จะตกชั้นมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพ แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นจิ้งจอกสยามที่มีเขี้ยวเล็บครบครัน และมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พร้อมที่จะสู้กับทุกทีมอย่างสมศักดิ์ศรีครับ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ไม่ว่าผลจะออกมายังไง แต่ถ้าเราเห็นนักเตะสู้เต็มที่ เราก็พร้อมที่จะยืนปรบมือให้เสมอครับ
ประเด็นที่ 2 รุดฟานนิสเตลรอย อดีตกุนซือเลสเตอร์ กับโอกาสใหม่ที่ FC ทเวนเต้ เอาละครับเพื่อนๆ จากเรื่องราวของนักเตะในตำนานที่จากไป เรามาคุยกันถึงอดีตกุนซือที่เคยเข้ามาคุมทีมจิ้งจอกสยามของเรากันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือลุดฟานนิเตนลอย อดีตกองหน้าระดับโลกที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีม ตอนนี้เขากำลังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการจะได้งานใหม่ในประเทศบ้านเกิดของเขาเองครับ ตามรายงานของสื่อชั้นนำอย่าง ESPN ระบุว่ากุนซือรุดฟานิเตนลอย อดีตนายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้อาจจะได้งานใหม่คุมทีม FC ทเวนเต้ซึ่งเป็นสโมสรในประเทศเนเธอร์แลนด์บ้านเกิดของเขาเองครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิด เพื่อเริ่มบทบาทใหม่ในอาชีพการคุมทีมอีกครั้งเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อนๆ คงจำกันได้ว่ากุนซือรุดฟานิเตนลอย ได้แยกทางกับจิ้งจอกสยามของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองครับ ตอนนั้นเขาเข้ามารับงานคุมทีมในช่วงสั้นๆ เพื่อพยายามกอบกู้สถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้ให้รอดพ้นจากการตกชั้นจาก Premier League ซึ่งน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถพาทีมรอดตกชั้นจาก Premier League ได้สำเร็จครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทั้งสโมสร และตัวเขาเองเลยทีเดียวครับ เหมือนกับกัปตันที่พยายามจะหันหัวเรือกลับเข้าฝั่ง แต่เจอคลื่นลมที่โหมกระหน่ำจนเกินจะต้านทานไหวครับ ส่วนสโมสร FC ทเวนเต้เองก็กำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ หลังจากที่พวกเขาได้ตัดสินใจไล่โจเซฟออสติงออกจากตำแหน่งไป สาเหตุหลักก็มาจากการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ย่ำแย่ของทีมครับ FC ทเวนเต้สามารถเก็บคะแนนไปได้เพียง 3 คะแนนเท่านั้นจาก 4 เกมแรกของลีกเอเรดิวิซีซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของสโมสรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นพวกเขาจึงกำลังมองหานักปลุกฟอร์ม ที่จะเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ของทีมให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งครับ ซึ่งในลิสต์ของผู้จัดการทีมที่ FC ทเวนเต้กำลังพิจารณาอยู่เนี่ย นอกจากชื่อของกุนซือรุดฟานิเตนลอยแล้ว ก็ยังมีชื่อของโค้ชคนอื่นๆ อีก 2 คนที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือโค้ชเอริกเทนฮากแม้ในแหล่งข่าวจะระบุว่าเป็นนักเตะ แต่จากบริบทในปัจจุบันเราก็ทราบกันดีว่าเขาคือโค้ชที่มีชื่อเสียงครับ และโค้ชเนเน่ฮาเก้อีกด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่ดูเดือดไม่แพ้กับการแข่งขันในสนามเลยนะครับ ในการแย่งชิงตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของ FC ทเวนเต้ครั้งนี้ ในมุมมองวิเคราะห์ส่วนตัวประเด็นที่รุดฟานิเตนลอยกับโอกาสใหม่ เพื่อนๆครับ เรื่องราวของรุดฟานิเตนลอยเนี่ยมันเป็นเหมือนชีวิตของคนเราที่บางครั้งก็มีช่วงที่รุ่งโรจน์สุดๆ เหมือนตอนที่เขายิงประตูถล่มทลายสมัยเป็นกองหน้าระดับโลก แต่บางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากและผิดหวัง อย่างตอนที่เขาเข้ามารับงานคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้และไม่สามารถพาทีมรอดตกชั้นจาก Premier League ได้สำเร็จครับ มันเหมือนกับการที่นักแสดงคนหนึ่งเคยได้รับบทที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่บางครั้งก็ต้องเจอบทที่ไม่เข้าทาง หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมในตัวกุนซือรุดฟานิเตนลอยคือ การที่เขาไม่ยอมแพ้ และพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนใหม่เสมอ การที่เขาอาจจะได้กลับไปคุมทีม FC ทเวนเต้ในบ้านเกิดเนเธอร์แลนด์ ผมมองว่านี่คือโอกาสครั้งที่ 2 ที่สำคัญมากๆ ในอาชีพการคุมทีมของเขาเลยทีเดียวครับ มันเหมือนกับการที่นักเรียนที่เคยสอบตกวิชาหนึ่ง ได้โอกาสที่จะลงเรียนและสอบแก้ตัวอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความสามารถมากพอที่จะผ่านมันไปได้ครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ